การจาริกธุดงค์มาตามสารวัน เมืองโต้ยตามชนเผ่า ตามภูเขา ตามแม่น้ำลำธาร หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านถือศาสนาผี เขาถือผีกัน หมดแทบทุกบ้าน แต่เขาบ่เคย บ่เคยเฮ็ดบุญบ่เคยใส่บาตร การเห็นละปืบกินละปืบ การแต่งดอง กับการกินละปืบ การฆ่าสัตว์หลายๆเขาคิดว่าเป็นบุญ เขาคิดว่าเป็นบุญของเขาแบบนั้น เขาเสื่อทางที่ผิด การฆ่าสัตว์นั้นตามพระพุทธศาสนาว่ามันเป็นบาป แต่เขาคิดว่าเป็นบุญ มันตรงข้ามกัน และบ้านแต่ละบ้าน อายุฮอดเจ็ดแปดสิบบ่เคยใส่บาตรเลย เฮาย่างจาริกธุดงค์มา มีแต่บอกสอนเพิ่น ให้ใส่บาตรแบบนี้แบบนี้รักษาศีลแบบนี้แบบนี้ด้วยกายวาจาใจ อืม แต่ละบ้านเขาก็อื้ออื้อแต่เขาก็บอกเข้าใจ แต่เขาคอยเว้าไปเขาคอยสอนไป เพราะว่าเขามืดบอด กับพระพุทธศาสนา เขาบ่เคยสัมผัสกับครูบาอาจารย์ เขาบ่เคยเห็นพระธุดงค์เมื่อเขาเจอเขาก็แหลนเขาก็ปบ แต่ละบ้าน เขาถือแต่ฮีตเก่าๆ คือถือผีตายไป เขาก็ไปฝัง มักสิ่งใดเขาก็เอาสิ่งนั้นไปถวายไปให้คือลูกขวดเหล้าขวดเบียร์ตู้เครื่องเสียง ซีดอกซีดีเพลง เขาเฮ็ดไว้ เขาตอบแทน เขาฝังให้ แล้วก็ แต่ละหมู่บ้าน เขาจะไปนอนในผีภาษาบางบ้านเขาก็ห้ามเด้ ห้ามว่าเฮานี่ไป เขาคือความบอกเข้าใจกันน่ะ คือว่าเฮาไปปลุกผี ไปถามผี อย่าเฮาไปเอาเลขเอาเบอร์ ที่จริงเขาไปภาวนาไปเบิ่งอสุภะ ไปแผ่เมตตา ให้แก่สรรพสัตว์ ให้แก่ผีเปรตปุถุชน แต่มาเจอ ผู้หารัก โอ้ย ความสูงความสั้น แต่ลิมิต บางมือบางคืนก็ลิมิตเห็น เห็นผีมาขอส่วนบุญ มานิมนต์ ให้ไปนอนผีภาษา แต่ครูบาก็บ่ค่อยได้สนใจมีแต่นั่งผามบำเพ็ญเพียรภาวนาแผ่เมตตาไป ได้ไปเจอหมู่บ้านหนึ่ง บ้านหนึ่งมันมีผีดุที่สุด มีหงหมอหงหมอหนึ่งหงหมอน้อยๆดอก มีท่านหมอเพิ่น เพิ่นรักษาสามเณรน้อย เป็นภูมิแพ้แพ้อากาศ เพิ่นก็เล่าให้ฟัง อันนี้เอ้ยวะ เขาน้อยหันเจอแต่เขาน้อยจะเห็นจังได เจอผีเปรต ผีน่ะมันหลักไปเปิดหนามกล้องกลางคืน โจกโจกอยู่มืดห้องน้ำเต็มเขาไปหาปิดปิดแล้วบ่มีน้ำ เพิ่นบอกให้ฟัง ปิดน้ำแล้วเขาแกะกะเบิ่งแต่ละมือกะเบิ่งแล้วมันเห็นเห็นเป็นโตมันหย่อนแข้งหย่อนขาใส่เลย ผีเปรตนะ หย่อนแข้งหย่อนขาใส่บัดนี้แต่ละศีลเห็นคู่ศีลแล้ววะแล้วมันย่างย่างอ้อม ย่างอ้อมอ้อมห้องหมอน่ะอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมา แต่ละศีลเปิดน้ำซะเอง และบางศีลน่ะมันอาบน้ำอ่ะเอาผ้าปกเห็นแตโตแต่บ่เห็นหัว อันนี้เขาเอิ้นว่า ห้องหมอเมืองโตโอย ครูบาก็เข้าไป เข้าไปแต่นี่จนหน่อยก็เป็นเป็นภูมิแพ้ แล้วครูบาบ่แน่ใจครูบาก็เลย อ่ะ ตัวเองมีบุญวาสนาละ ที่ได้แผ่เมตตาให้เปรตปุถุชน ครูบาก็อยู่หันคืนหนึ่ง กับพร้อมสามเณรห้าองค์ครูบาสอง สองกับครูบาเองนี่แหละกับพ่อขาว นั่งเจริญเมตตาอยู่หัน ตอนเช้ามาก็ออกไป ออกไปจากโรงหมอนั่นแต่ตอนกลางคืนนั่นมีท่านหมอองค์หนึ่งก็บอกคือกันอีก ยามเวลาคนขอดลูกตายเนี่ย แล้วก็บอกว่า เสียงห้องนะอ้าอ้าเสียงห้อง ห้องโอ้ยโอ้ยขอส่วนบุญนำนะ พี่เปรตนะแล้วก็อยู่ข้างๆของห้องหมอนั่น มันมีน้องน้ำมันมีหูเจ็ดหูอยู่หัน แล้วคนใส่หม้องเอาไปตายอยู่หันตลอด แล้วก็เอาครูบาเอาญาพ่อไปอยู่หันผู้หนึ่ง อยู่บ่ได้ บ่หอดเดือนไปเลยเพ่นเลย ความมันเข็ดนะ แล้วที่นี่ เพิ่นเล่าให้ว่า วัดนั้นห่างเลยคือมือนะ ครูบากะก็เลยถามถามญาติโยมที่ท่านท่านท่านหมอน่ะว่าเจ้าเคยอุทิศส่วนบุญให้ผีบ่ เล่าก็บอกบ่เคย เพราะว่าบ่มีครูบาบ่มีอาจารย์บ่อยากจะปรึกษาไผ บ่เคยเห็นมีแต่เห็นเขาจำแต่ท่านหมอผู้หนึ่งเขาบ่จำอืมเขาบ่จำและผู้หนึ่งจำจำนี่มันเป็นศาสนาผีแต่ว่ามันกินบ่ได้เพราะว่าผีนี่มันกินส่วนบุญมันบ่ได้กินส่วนแบบว่าเป็นเขาเป็นคนคือคนเป็นยำกินเลยบ่แม่นเด้บะบนคนกล่าวนะบ่แม่นบ่แม่นศาสนาพุทธเฮานะศาสนาขี้ตัวไอ้ศาสนาพุทธคือความจริงเห็นจริงเห็นบุญได้บุญเห็นบาปได้บาปอันนี้ศาสนาความจริงถ้าเรื่องตัวก็ไม่เป็นความจริงนักปฏิบัติธรรมเฮาค้นหาความจริงแต่บ่เจอความจริงความจริงคือหยังความจริงก็คืออนิจจังคือความบ่เที่ยงอันนั้นคือความจริงเพราะว่าคนคนกูหานี่มันติดติดหยังนักปฏิบัติน่ะติดความพอใจกับความบ่พอใจติดหยังพอใจพอใจแบบใดมันก็อยู่แบบนั้นมันไปไสไปต่อบ่ได้มันพอใจที่ตัณหาตัณหาพาสร้างอัตตาตัวตนมันกั้นกีดกันไว้บ่ให้ไปแล้วก็พอใจแบบนั้นโอ้ยเฮามีเฮามีบุญหน่อยเฮาไปสำนีเฮาได้สำนีก็ดีแล้วพอแล้วเฮาบุญวาสนาเฮาสำนีมันก็พอสำนีมันก็อยู่สำนีเออแค่เบิ่งลมหายใจนี่นะเอาสติอยู่ไอ้หูดังนี่นะมันก็เจอความหลุดพ้นแล้วซ้ำนี่ซื่อๆแล้วค้นหาค้นหาค้นหาความจริงความจริงเขายอมรับความจริงบ่ได้ความจริงคือหยังความจริงคืออนิจจังคือมันบ่เที่ยงอ่ะนะความจริงนั่นคือความจริงเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นของบ่เที่ยงมันจะเกิดตอนใดเกิดมันจะตายตอนใดก็ตายอันนี้มันเป็นของอนิจจังเกิดแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ต้องตายนี่คือความจริงความจริงคืออย่างความจริงคืออนิจจังอนิจจังคืออย่างอนิจจังคือความบ่เที่ยงอันนี้คือความจริงคนเฮาหาพ่อแต่ยอมรับบ่ได้ยอมรับบ่ได้ในความจริงตัวเองว่ามันบ่เที่ยงนี่แหละคือความจริงแต่ละบ้านแต่ละบ้านนี่หมู่บ้านหนึ่งมาบางคนก็เขาก็อ้างแต่ถือผีถืออดีตเก่าๆประเพณีเก่าๆเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงยุคคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองวัยรุ่นรุ่นใหม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะบ่เปลี่ยนแปลงบ่ได้เพราะเจ้าสิถือยุคเก่าก็ถือบ่ได้เพราะยุคเก่าเคยเห็นยังเมื่อก่อนเคยใส่ควายไถนาคันเจ้าบ่เปลี่ยนแปลงเจ้าก็ไถคือเก่าจะเอาควายไถนาคือเก่าเคยใส่เกียนเจ้าก็ใส่เกียนแก่เขาแก่น้ำแก่คนอย่าอย่าใส่รถเออตำเขาก็ตำอยู่คือเก่าเจ้าจะใส่ลงสีเจ้าจะขี่รถไถเออจะใส่แบบรุ่นเก่าๆอ่ะ ถือผีอ่ะร้อยปีพันปียังก็เป็นผีคือเก่า จะไม่ยังจะบ่เปิดหูเปิดตานะ คือบ่ถือศีลนะ รักษาศีลบำเพ็ญเพียรภาวนา เป็นเทวดาเข้าสู่ทางหลุดพ้นอ่ะเจ้าคือบ่คือเหตุอ่ะ รักษาศีล ให้เกิดสติให้เกิดวิปัสสนาให้เกิดปัญญาให้เจอวิมุตติเจอแสงสว่างแห่งธรรมอ่ะเจ้าคือบ่กระทำล่ะ จะเอาแต่ประเพณีเก่าๆ เออ พอ เจ็บไข้ได้ป่วยเจ้าก็ไปเสียเคราะห์สะเดาะเข็นแต่งแก่บูชาสะเดาะเคราะห์ไปขอบนกล่าว เจ้าเห็ดแบบบ่ถูกต้องไปหาหมอไปเช็คเบิ่งร่างกายเป็นจังไดมันเป็นหยังก็ไปซักยาไปรักษา เออสิแต่งแก่บูชาสะเดาะเคราะห์มันสิได้อีสังอ่ะ มันก็ได้เสียเงินเพิ่ม มันไม่มีหยังเด็กดีขึ้นนะ น้ำไม่ช่างมันศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์กว่าสติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มี ไม่มีในโลกใบนี้นอกจากธรรม ธรรมเป็นแสงสว่าง ให้คนลืมหูลืมตาเปิดจิตเปิดใจฟัง ธรรมะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าออกไปสู่แสงทางแสงสว่าง บ่แม่นไปหมักหมนอยู่กับประเพณีเก่าๆนะ อืมมีเคราะห์ก็ไปเสียเคราะห์ เสียเคราะห์แล้วมันยังเสียเงินเพิ่มมันเสียบ่เคราะห์เคราะห์มันอยู่กรรม ไม่ให้แก่ได้เรื่องกรรมนะ แต่พระพุทธเจ้ายังยอมเรื่องกรรม แต่ว่าเฮาหยุดการกระทำหยุดการกระทำคือหยังคือเฮาบ่เฮ็ดต่ออีก บาปนี่ มันก็อยู่ตรงนั้นมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ล้างจิตรักษาศีลบำเพ็ญเพียรภาวนาล้างจิตให้ขาวสะอาด มันก็กรรมก็เบิดไปเฮาก็สู่ความหลุดพ้น เข้าสู่วิมุตติ นี่แหละ ถ้าว่าคือความจริง ตัวนี้แหละ เจอแสงสว่างแห่งธรรม เห็นความอนิจจังเห็นความเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่นี่ เห็นกายเบิ่งกายเห็นลมเบิ่งลมให้จิตเบิ่งความคิดให้เห็นธรรม เบิ่งมันเข้าไปเห็นความเกิดดับอยู่นี่เห็นมันเกิดก็ว่าเกิดก็ดึงฐานเข้ามาสู่หูดัง เห็นมันคิดปรุงแต่งปุ๊บก็ดึงฐานเข้าสู่ดัง มันก็ มันก็จบ เอาสตินี่อยู่หูดังนี่ก็เข้าสู่ความวิมุตติละ เข้าสู่ความหลุดพ้นละแต่คนนั้นมันขี้ขลาดมันติดจากติดขี้ขลาดติดความพอใจ มันไปใส่บ่ได้มันพอใจอยู่แบบไหนมันก็อยู่แบบนั้น เออมันเลยบ่เจอความแสงสว่างแห่งธรรม ความจริงคือหยังความจริงคือเห็นความอนิจจังอนิจจังเนี่ยอนิจจังคือความบ่เที่ยง ความบ่เที่ยงนั่นคือความจริง เอาสติในหูดังนี่ ดึงเข้ามานี่มันคิดไปดึงออกมานี่ เข้าสู่ทางวิมุตติแหละ ง่ายๆหนึ่งอารมณ์เข้าสู่หูดัง มันไม่ได้ยากคือไปไถหน้าไป ทำงานมันมือมันเว้นนะ แค่มีสติสติประธานสี่คือหยังคือคือเบิ่งลมหายใจนี่ความเพียรคือลมหายใจนี่ ทุกอริยบทนี่นะ สติอยู่ในหูดังนี่แค่มีความรู้สึกอันนั้นจิต ฮู้จักมันนะฮู้จักจิตนะ เบิ่งลมให้เห็นจิตเบิ่งความคิดให้เห็นธรรม ไม่ได้มีอย่างมากมาย รักษาศีลด้วยกายวาจาใจเว้าดีคิดดีก็ทำดี เท่านี้ บ่เบียดเบียนชาวบ้านเขาบ่เบียดเบียนผู้อื่นและบ่เบียดเบียนตัวเอง ให้ฮู้จัก แค่นี้เฮ็ดบ่ได้ เกิดชาติใด เจ้าจึงสิหลุดพ้นเกิดชาติใด เจ้าจะสู่แสงสว่างแห่งธรรม รอแต่บุญวาสนาโชคชะตา โชคชะตาบุญวาสนาอยู่ไส อยู่ไสมี มันอยู่ที่การกระทำหมด ด้วยกายวาจาใจขึ้นสวรรค์ลงนรกด้วยกายวาจาใจ กระทำอยู่ไสบุญวาสนาอย่าโทษเลย โทษกิเลสนั่น ตัวอัตตามันสร้างไหวมันขี้ขาน มันติดความพอใจนั่นโทษตัวนั้น จิตมันเป็นคนสร้าง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างสร้างบ่ให้ขึ้นสวรรค์ มันดันแต่ลงนรกอย่างเดียว ตัวความพอใจมันนะ ไพ่บอกก็แทกกระแทกมันก็บ่ได้มันก็คิดแหละนี่ มันก็มองเสาแหละ ทุกข์แหละ ไปยึดความคิด ความคิดอยู่ใส่ของมัน มันเป็นของอนัตตา มันอยู่ใส่เบิ่งเบิ่งนะกองกีไฟนะอยู่ในพีประสาทมีหยัง อยู่ใส่ความคิดของมันมีฝังกับจูดสองอย่างนะ อยู่ใส่ของมันตัวตนของมันอยู่ใส่ อยู่ใส่จิตของมันอยู่ใส่ตัวตนของมัน มันไม่มีอย่างเลย อยู่ใส่ความปรุงแต่งของมันไม่ใช่ความทุกข์ของมัน อยู่ในใสพามันเบิ่งดูใช้จิตมัน ใช้ธาตุสี่ขันธ์หามัน มันก็เปื่อยดินเนี่ยบ่แตกต่างกับดินเนี่ยอยู่ใส่ก็ดินเป็นดินคือเก่า ร่างกาย ให้มีปัญญา เลี้ยงร่างกายนี่กินพออยู่อยู่อยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกินเลี้ยงให้ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่ให้ล้างจิตนี่ให้มันขาวสะอาดเอาหยังล่ะเอาสมาธิเอาศีลสมาธิปัญญา ล้างจิตพอกจิตให้มันขาวสะอาด อืม รักษาศีลด้วยกายวาจาใจ ให้เกิดเจริญสมาธิให้เกิดสติให้เกิดสติแล้วเกิดวิปัสสนาและเกิดปัญญา ปัญญายังปัญญาคือความปล่อยวางบ่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็เจอแสงสว่างแห่งธรรม ใส่กำลังสมถะสมาธิเนี่ยเป็นคนที่ละมันเองมันดีดมันเองมันปล่อยมันเองมันว่างมันเองก็เจอแสงสว่างแห่งธรรมก็เจอทางหลุดพ้นเอาสติเขาอยู่ดังนี้เด้อญาติโยมอย่าประมาทเกิดศาสตร์เดียว อย่าเสียศาสตร์เกิด อยู่เมืองคนบ่ฮอดร้อยปีได อยู่เมืองผีเป็นล้านล้านปี สร้างความดีไว้ เดี๋ยวตายบ่ได้เกิด เกิดเป็นหยังเกิดเป็นงัวเป็นควาย มักบ่ เกิดเป็นเทวดา เข้าสู่ทางหลุดพ้น ตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด นี่แหละ หนทาง มรรคองค์แปดคือทางหลุดพ้น เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเด้อสาธุเจริญพร